ดีใจด้วยนะฝน เรียนไม่เก่ง แต่กิจกรรมเก่ง ดีใจด้วยนะ ฝนไม่ใช่คนเรียบร้อย แต่นางเอกในเรื่องต้องท่าทางหน้าตาใสซื่อเรียบร้อยจะตาย
แต่ทุกคนได้เห็นว่าฝนเหมาะกับบทนี้
พี่คะ พี่รับคนเพิ่มหรือเปล่าคะพอดีเดียก็สนใจงานรีวิวเหมือนกัน อีกอย่าง เดียก็สวยไม่แพ้ฝนนะคะ
อ๋อได้สิ งั้นน้องก็ add ไลน์พี่มาเหมือนกันนะคะ
ฝน ฝน
ฮะ ว่าไง
นี่อ่านขนาดนี้กะเอาเกียรตินิยมเลยเหรอ
โอ้ยฉันแค่อ่านให้มันผ่านๆให้เรียนจบก็บุญหัวแล้ว
แต่ยังไงฉันก็ยังต้องการเกียรตินิยมนะ เพราะว่ามันช่วยเป็นการการันตีเวลาสมัครงานได้
อืมก็ฉันหัวไม่ดีเหมือนเธอนี่ ฉันก็เลยไม่อยากคิดอะไรให้มันไกลเกินความสามารถอะ
สู้ๆนะฝน คนเราอ่ะ ขอแค่มีความฝัน ฉันเชื่อว่าเธอทำได้ สู้ๆนะ
เฮ้ยมันนั่งกันอยู่นี่นี่เองผลประกาศทางคณะออกมาแล้วนะว่าละครเวทีปีนี้ใครได้เล่นเป็นอะไรบ้างอะ
จริงเหรอเดียไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวจะไปทำไมเสียเวลานี่ฉันถ่ายรายชื่อมาแล้วเนี่ย
เอ้ยไหนดูดิ
ไง
เฮ้ยเดียฉันได้เป็นนางเอกอะได้เป็นนางเอกคู่กับชานนท์ด้วย
ดีใจด้วยนะฝน เรียนไม่เก่ง แต่กิจกรรมเก่ง ดีใจด้วยนะ
เอ๊ะแล้วเธอได้เล่นเป็นใครนะ นี่ไง เธอได้เล่นเป็นเพื่อนฉันด้วยอะ เอางี้ งั้นเดี๋ยวฉันพาไปเลี้ยงข้าวดีปะ
ได้สิ แต่พวกเธอไปกันก่อนเลยนะ ฉันลืมหนังสือไว้ที่โต๊ะอะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวพวกเราไปรอที่ร้านนะเดีย
ไป
เอามา
รีบๆมานะ
เก่งมาก
คู่กับชานนท์ด้วยแก
อาจารย์คะ
เอาดีอะ มาพอดีเลยอะอาจารย์กำลังจะปรึกษาเรื่องบทละครเวที
เดี๋ยวก็มีเรื่องจะปรึกษาอาจารย์เหมือนกันค่ะ
งั้นเดียวว่ามาก่อนเลย
ทำไมฝนถึงได้รับบทนางเอกเหรอคะ
มันเป็นมติของทุกคนนะเดีย อีกอย่างอาจารย์คิดว่าฝนเขาเหมาะกับบทนี้
เหมาะตรงไหนคะอาจารย์ ฝนไม่ใช่คนเรียบร้อย แต่นางเอกในเรื่องต้องท่าทางหน้าตาใสซื่อเรียบร้อยจะตาย
แต่ทุกคนได้เห็นว่าฝนเหมาะกับบทนี้
แต่เดียเป็นคนเขียนบทนี้เอง เดียเห็นภาพของนางเอกในหัวนะคะ และขอยืนยันว่าฝนไม่เหมาะสมค่ะ
แต่ทุกคนเขาลงมติแล้วนะเดีย แต่ก็อีกอะนะ ตอนนั้นก็มีแค่ชื่อเดียกับฝนที่ผ่านเข้ารอบมา
บอกตามตรงนะคะอาจารย์ บทละครเรื่องนี้ถ้าเดียเป็นคนเล่นเอง เดียจะเข้าถึงอารมณ์ของนางเอกได้ดีกว่าฝนแน่นอนค่ะ แล้วเดียก็อยากให้คณะเรามีละครที่ทุกคนได้ดู และจดจำไปอีกนานนะคะ
อืม ถ้างั้นอาจารย์ขอปรึกษาทุกฝ่ายก่อนนะ
ค่ะ
ขอบใจ เอาเดียทำไมมาช้าจังอ่ะนี่พวกเรากินจนอิ่มแล้วเนี่ย
โทษทีนะแก พอดีแวะเข้าห้องน้ำอ่ะ
อืม
พ่อค้า ขอข้าวผัดจานหนึ่งค่ะ ใส่ไข่มาใหญ่ๆเลยนะคะ ว้าว สวย สวยมากเลยอ่ะ โอ้
ใครสวยครับ
อ๋อ น้องผู้หญิงคนนี้ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
มีอะไรหรือเปล่าคะทำไมมองฝนขนาดนั้น
คุณน้องสวยมากเลยนะคะ ไม่ทราบว่าชื่ออะไรอะคะ
ชื่อฝนค่ะ
อ๋อ น้องฝน อ่าเขาดีพี่กอนนี่นะคะ พี่กอนนี่มี product ตัวใหม่อยากได้คนมารีวิวสินค้าค่ะ ไม่ทราบว่าน้องฝนรับงานพิเศษไหม
รับค่ะแล้วฝนต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อ งี้เลยค่ะ เดี๋ยว add ไลน์กันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้ว
ได้ค่ะ
แล้วน้องฝนก็ส่งโปรไฟล์พร้อมกับรูปถ่ายมาให้พี่นะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
พี่คะ พี่รับคนเพิ่มหรือเปล่าคะ พอดีเดียก็สนใจงานรีวิวเหมือนกัน อีกอย่าง เดียก็สวยไม่แพ้ฝนนะคะ
อ๋อ ได้สิ งั้นน้องก็ add ไลน์พี่มาเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเร่งหน่อยนะงานนี้รีบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเดียส่งโปรไฟล์ให้เลยค่ะ
ค่ะ
ส่งเลยส่งเลย
โอเค ฝนส่งรูปไปแล้วนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
อุ๊ย สวยจัง
เย้ พี่กรณ์นี่ confirm งานรีวิวแล้ว
ทำไมฝนได้คนเดียวแล้วเดียถึงไม่ได้อ่ะ
เอ้าก็พี่กรณ์เขาบอกแล้วไงว่าเขาใช้แค่คนเดียวเฮ้ยเดี๋ยวงานหน้าเดียก็ต้องได้สวยขนาดนี้
ก็นั่นน่ะดิเขาเลยตัดสิน นี่ฝนสอนเราหางานรีวิวบ้างสิเราอยากมีรายได้แบบฝนบ้าง
เฮ้ยได้ดีนี่เราก็ทำแบบนี้นะพอเราเจองานใช่ไหมเราก็ส่งรูปไปพอเราส่งรูปไปเสร็จพอเขา confirm กลับมาเราก็เอาของที่เขาส่งมาเอาของที่ส่งมาแล้วก็ เฮ้ยเดียกลุ่มเนี้ยเขาหาคนรีวิวสินค้าเดียส่งสิส่งพร้อมๆกัน
งานนี้เหรอ เราส่งแต่เมื่อคืนแล้วอะ
เอ้า ส่งแล้วเหรอ ไม่เห็นเดียบอกเราเลย
อ๋อ เราก็นึกว่าฝนเห็นแล้วเราก็ส่งแล้วอะ
อืม
เรื่องใหญ่แล้วฝน เรื่องใหญ่แล้วเว้ย เขาเปลี่ยนตัวนางเอกเป็นคนอื่นว่ะ
เหรอแล้วใครได้เป็นนางเอกอ่ะ
เดียเล่นเป็นนางเอกแทนแก แล้วแกก็ ไปเล่นเป็นเพื่อนนางเอกแทนเดีย
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวฉันไปถามอาจารย์เอง
เออไม่ต้องหรอกเดีย ถึงไม่ได้เป็นนางเอกอะแต่ก็ได้เล่นคู่กับแกแค่นี้ก็โอเคแล้ว ความสำเร็จในชีวิตอะมันไม่ได้วัดกันในรั้วมหาวิทยาลัยซะหน่อย
ใช่
นะ
แต่สำหรับฉัน ฉันฝันไว้ว่าฉันต้องประสบความสำเร็จให้ได้ทั้งหมด ฉันไม่โลกสวยแบบพวกแกหรอก
นี่คุณน้อง พี่อะเห็นว่าคุณน้องอะตั้งใจทำงานให้ลูกค้าอย่างตั้งใจจดใจจ่อพี่ก็เลยมีข่าวดีจะมาบอก
ข่าวดีอะไรเหรอคะ
คืองี้พี่อะเห็นแววของฝนมานานแล้วนะ ทีเนี้ยพี่อยากจะชวนฝนเนี่ยเข้ามาเป็นนักแสดงของช่อง ไม่ทราบว่าจะสนใจกันหรือเปล่า
พี่กรณ์นี่คะ เดียก็สนใจอยู่นะคะ อีกอย่างเดียอยากจะบอกว่าละครเวทีปีนี้เดียได้รับบทนางเอกด้วยค่ะ ฝนเขายังได้รับบทรองจากเดียอีกนะคะ
หน้าน้องฝนเนี่ยแต่งไงก็สวยค่ะ ยิ่งได้ช่างมือหนึ่งของประเทศอย่างเจ๊ม้าแล้วก็สวยเลิศ
แล้วอีกมือหนึ่งทำอะไรอะเฮีย
เฮียบ้านป้ามันอีกกันนี่
ฝน ฉากนี้เป็นซีนอารมณ์นะ อย่าสนใจพวกสัมภเวสีเด็ดขาด รีบๆแต่งหน้าครับ
ผู้กำกับคนนี้มันแรงยังเลยค่ะเดี๋ยวมาจับทำผัวให้เข็ดเลย
โอ้ยรุ่นเจต้องเป็นพ่อเขาแล้วล่ะค่ะ
ก่อนนี่
ฝน หน้าเซตเสร็จแล้วนะ ถ้าเสร็จแล้วก็เชิญนะ
โอเคจ้ะ
คนเราอะนะ ยิ่งอยากได้อยากมีออกหน้าออกตา ยิ่งอิจฉาริษยา พอไม่ได้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็เสียใจเป็นธรรมดาเลยเจ๊อืมเดียเขาพยายามติดต่อพี่มาหลายครั้งแล้ว พี่รู้ว่าเขาเป็นคนเก่ง และพี่ก็รู้ด้วยว่าเขาไม่ค่อยจริงใจกับเพื่อนเท่าไหร่ พี่ก็เลยไม่อยากร่วมงานด้วย
ฝนรู้มาตลอดค่ะ แต่ฝนไม่อยากคิดมาก ยังไงก็เพื่อนกัน แล้วตอนนี้เขาก็คงรู้แล้วว่า เรียนไม่เก่ง ไม่ใช่ว่าจะไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพ เขาอยากเป็นดารา อยากเป็นผู้กำกับ อยากมีคนรู้จัก แต่เขาไม่มีความจริงใจให้ใครเลย
สุดท้ายก็เลยมาเป็นพนักงานทั่วไปในกองถ่าย
ยิ่งอยากได้อยากมีให้เหมือนคนอื่นจนออกนอกหน้า จะยิ่งมีความอิจฉา ยิ่งเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ ยิ่งดิ้นรนแข่งขันจนไม่เหลือความจริงใจ ถ้าไม่สมหวังก็จะเสียใจเป็นธรรมดา แต่คนพวกนี้จะไม่โทษตัวเองเลย
เดียเล่นเก่งมาก
อุ้ยขอบคุณค่ะเจ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะเจมา
จ้ะค่ะค่ะชอบมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
มึงเล่นนะแข็งตลอดเลยนะเค กูสอนไม่รู้จักจำเดี๋ยวเดียวไปพักก่อนนะ
เฮ้ยเอาเอาไป มั่วมั่วอารมณ์มากเดี๋ยว
อ่า
อย่าเพิ่งเล่น
พี่
รอคิว
มาขึ้นนี้
บอกว่าจากนี่ไปนู่น
ฝนรู้มาตลอดค่ะ แต่ฝนไม่อยากคิดมาก เพราะยังไงก็เพื่อนกัน ลืม
หมอตรงไหนคะอาจารย์
เออสิบสองอย่าสิบสอง ห้าสี่สามสอง
ค่ะ หมอตรงไหนคะอาจารย์ ฝนไม่ใช่คนเรียบร้อยแต่นางเอกในเรื่องท่าทาง ท่าทางเรียบร้อย
อ่าแต่นางเอกในเรื่องต้องหน้าตาท่าทางใสซื่อ
ต้องหน้าทางต้องหน้าหน้าตาท่าทางใส่ซื่อ
อ่าต้องหน้าตาท่าทางใสซื่อ